กดยัง โอเค ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่ บ้านเพจังหวัดระยองนะครับเป็นจังหวัดเดียวกันกับที่ช่างตั้มอยู่นะครับจังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับพ่วงข้างคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นพ่วงข้างสีดำตัดเขียวเขียวอ่อนนะครับเป็นพ่วงข้าง ขายของด้วยโดยสารด้วยบรรทุกด้วยนะครับราคาเดี๋ยวช่างบอกไว้เลยราคาตัวนี้ หมุนรอบคันเลย เดี๋ยวช่างบอกไว้เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทจะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวช่างตั้มจะประกอบให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นพ่วงข้าง ยื่นหน้าและยื่นหลัง ลูกค้าขอตัวท้ายเนี่ย ขอเป็นพับได้นะครับ ดึงออกมา เปิดขึ้น นะครับลูกค้าบอกขอเป็นพับได้ เลอะ เนี่ยฮะ อันนี้สามารถพับได้เนาะขาหลังขาด้านหลังสามารถพับได้นะครับเวลาเก็บ เวลาเก็บนะครับมีสลักให้ตรงนี้ล็อกเข้าไป ดันเข้าไปประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูพ่วงข้างโดยสารกันนะครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับ พ่วงข้างโดยสาร เดี๋ยวใส่เบาะก่อน
ก็ ก็มันเอาพี่อยู่เนี่ยที่บ้านเพชรมาสายที่ แยกเข้าสวนสนน่ะ เออแยกเข้าสวนสนสายแรกนะทางแรกเลยอะ ทางแรกเลยทางทางที่ว่าจะมาออกแยกอิสแลนด์ มาเลยถึงทะเลอ่ะ เออไม่ไม่ยังไม่เห็นขายของฝากอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นเบาะพิงหลังนะครับเป็นเบาะพิงหลังก็จะเป็นพ่วงข้างโดยสารแล้วนะนะครับจะเป็นพ่วงข้างโดยสารแล้ว
นะ ไอ้ที่จอดเรืออู่จอดเรือเยอะๆอะ
ใส่เข้าไปนะครับ คันนี้เป็นเบาะลายเสือนะครับอันนี้เบาะพิงหลังแล้วนะครับ
อู่จอดเรือเยอะๆตรงตรงสามแยกจะมีเรือจอดเรือเร็วจอดอยู่มากมายเลย
อ่ะ
แน่อยู่เนี่ยอยู่อยู่
เดี๋ยวมาดูเบาะพิงข้างกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวมาแล้วก็โทรบอกกันแล้วกัน
อ่าได้นะครับเป็นพ่วงข้าง
ครับ
เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี แล้วนะครับนั่งเลย นี่ฮะพ่วงข้าง วี ไอ พี แล้วนะครับ ย้ำเสมอคันนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี แล้วเดี๋ยวผมจะแปลงร่างการขายของพ่วงข้างคันนี้ พิเศษมากนะครับ ขายของได้สามรูปแบบ สี่รูปแบบด้วยกันเดี๋ยวจะทำให้ดู ขายของแบบไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ ขายของแบบที่หนึ่งนะครับเรามาดูกัน ขายของแบบที่หนึ่ง โดยที่ท่านที่มีลูกน้อยนะครับ ไปขายของหน้าโรงเรียนเอาลูกนั่งตรงนี้ขายของตรงนี้ ถาดเดียวนะขายของนี้ถาดเดียวสามารถขายได้สบายนะครับ สบายมากเลยนะครับซึ่ง ในส่วนนี้ลูกค้าอยากได้ช่างตั้มจัดให้นะครับอ่ะมาดูอีก ขายของอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ยังเอาเอาไว้ก่อนนะนะครับ ลูกค้าดูคลิปของช่างตั้มให้จบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอวางหน่อยดิ ตรงนี้เนาะ
หาที่วางไม่เจอ
โอเค
เอาใจเย็น
มาดูมาดูมาดู คันนี้ช่างจะขอรีวิวนานหน่อยนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเยอะมาก
ๆอ่า
นะครับ อ่ามาดู ขายของอีกแบบหนึ่งนะครับ
อันนั้นไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง
อันนี้ไม่ต้องถอด นะครับ
ไม่ใช่อันนู้นอะเบาะถอดปะ
บอกไม่ต้องถอดนะครับเดี๋ยวมาดูขายน้ำกันดีกว่า ขายน้ำก่อนแล้วกัน
อันนี้จะเป็นขายน้ำกาแฟ
ตัวนี้ ถาดนะครับก็จะมีตัว ช่องส่องมานี่ปะเห็นปะ
โอเคอ่ะ
อ่าช่องล็อกใส่สำหรับอ่าโถ กาแฟหรือเป็นพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะขายน้ำนะครับรถต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวล็อกให้ใส่เข้าไปนะครับ
โอ้โหนี่แสงแสงต้องปรับกันตลอดเลยนะเนี่ย
อืม
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แสงไม่เกี่ย
แสงไม่ได้อะ
แสงต้องปรับตลอดเลย
เดี๋ยว เพราะทำมาไปได้ เดี๋ยวนะ
เข้ามา
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้ทีหลัง เนาะ
เดี๋ยวแก้ไข
อ่า
อันนี้ใส่ด้านข้าง
ตัวนี้นะครับถาดใส่ด้านข้างเนาะ ดันเข้าไป อันนี้ก็ขายน้ำได้นะครับวางผลไม้หนึ่งถาดสองถาดแล้วมาดูด้านหลังคุณพี่ให้ผมเจาะด้วยนะครับ คือถาดนี้นะครับ วางเข้าไปเลย
ปรับแสงไม่ค่อยได้นะ เออ
เออใส่ย้อนแสงเหรอเธอ
ปึ๊บ แสงเยอะปะ วางปึ๊บดึงออกมา ใช้งานคุ้มค่ามากเลย อันนี้คือวางก็ไม่ติดแล้วก็อันนี้ช่างไม่ได้เอาเอาออกนะเราสามารถถอดออกได้นะครับ
นี่อันนี้อันนี้ลูกหม้อกาแฟ
ใส่หม้อกาแฟครับหม้อกาแฟเน้นหม้อกาแฟนะครับ
ครับ อืม
ถ้าลูกค้าจอดขายนะครับ มีถาดอีกนะครับมีถาดอีก ถ้าจอดขายนะครับตัวนี้ ต้องถอดก่อนนะครับถ้าถอดก่อน ถอดก่อน ใส่ถาดข้างแทน ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยบางทีลูกค้าหลายคนถามว่าตัวถาดของช่างตั้มแข็งแรงแค่ไหน นะครับก็ประมาณนี้แหละ ถามว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงช่างตั้มหนักหกสิบห้ากิโลนะครับถาดหน้าถาดหลังเช่นกันนะครับส่วนถาดข้างจะได้ ประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับประมาณนี้เลย อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับยังไงก็ อ๋อเดี๋ยวที่เรายังเหลืออีกกันศาสตร์เนาะกันศาสตร์มีให้ลูกค้าด้วย กันศาสตร์มีสามด้านเนาะตะกร้าเก็บของใต้หลังคาจัมโบ้มากเลย
อ่านี่ตะกร้าเก็บของใต้หลังคา
อ่า หลังคาจัมโบ้มากเลยนะครับ อ่ะเรามาดูย้ำเสมอว่าคันนี้พ่วงข้างคันนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับไม่รวมรถไม่รวมส่งนะแต่ถ้าระยองพร้อมติดตั้งฟรีหางปลาล็อกเข้าไปนะครับ น่าจะใหญ่กว่ากระบะแหละผมว่า
ยาวยาวพอๆกับกระบะแล้ว
อ่ะจุดนี้ดึงดึงออกมา
ผม เออเออตรงข้างๆเนี่ยโผล่ไปมันใหญ่กว่ากระบะแน่นอน
ใช่ครับใหญ่กว่ากระบะแน่นอน อ่ะด้านหน้ามีตามมาตามมา มาดูกันมาดูกันด้านหน้ามีอีกไหม มีสิ คนที่สั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้ว
<laughs>
ชอบใจแล้วอ่ะนี่ฮะประมาณนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม ใหญ่โตโมโหลานเดี๋ยวเอาน็อตน็อตก่อน
โอ้กว้างมาก กว้างสุด
ใหญ่โตโมโหลานมากเลยนะครับ และวิธีเก็บนะครับไม่ยากเลยเก็บตัวนี้นะครับเราแค่ ทำจาก ขั้นตอนที่หนึ่งย้อนกลับไปนะครับ แค่หมุนน็อตหางปลานะครับจะให้ดูวิธีการเก็บนะครับ
ๆใหญ่กว่ารถยนต์ใหญ่กว่า
อ่ะดูวิธีเก็บนะครับ ง่ายๆดันเข้าไป แล้วก็ม้วนครับ ม้วนเก็บนะครับม้วนเก็บแล้วนะอันนี้คือที่หนึ่ง ที่สองมาดู ด้านหลังนะด้านหลังมาดูกัน แสงเข้าไหมแม่
ได้ได้
ได้อยู่นะ ด้านหลัง เก็บด้านหลังดันเข้าไป เก็บเข้าไป หมุนครับหมุน ล็อกหางปลาอันนี้ผมยังไม่ล็อกนะผมแค่หมุนไว้คร่าวๆมาด้านหน้า ด้านหน้าครับด้านหน้าอ้าวคลายหางปลาไป ดันเข้า เวลาดันนะครับต้องดันให้เข้าเสมอกันนะครับก็หมุนเก็บเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ติดสี นี่คือขัดสีแล้ว
ใหม่อยู่ใหม่อยู่ เดี๋ยวก็ดีขึ้น
โอเค ผมถอดแล้วนะครับ ถอดแล้วก็ บอกราคาสองหมื่นห้าพันนี่ แทบจะไม่เชื่อเลยมีมีหน่อยเดียว แต่พอประกอบเข้าไปแล้วอ่ะ เยอะมาก
หลายเวอร์ชัน
ครับผมหลายเวอร์ชัน คือฟังก์ชันการใช้งานครบอะครับ เห็นไหมฮะ ถาดทั้งหมดนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าถาด ทั้งหมดห้าถาดเนาะทั้งหมดห้าถาดเลย นะครับก็ จริงๆแล้วช่างชอบตรงเนี้ย เขาชอบตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ
อ่ายื่นหลังเห็นไหมลูกค้าบอกว่าขอพับได้นะช่างช่างตั้มจัดให้เลยเนี่ย
อ่า เออ อ่าแจ่มเลย
นะ เก็บเข้าไปปุ๊บ ล็อก เรียบร้อย
อ้าวโห
ครับ นี่คือการใช้งานพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ
สวยงาม
ดึงเบาะออกก่อน อ่ะบรรทุกละเห็นไหมฮะ เนี่ยสามารถบรรทุกได้สบายๆชิวๆเลย นะครับโอเคนะครับรอบคันก่อนเดี๋ยวผมจะสรุปงานให้ฟังนะครับ พ่วงข้างคันนี้ราคานะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านที่เข้ามาดูทีหลังนะครับ กดย้อนวิดีโอดูตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็จะเข้าใจราคาว่าแพงตรงไหน นะครับถามว่าแพงไหมอุปกรณ์เยอะ ไม่น่าแพงการใช้งานนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok อ่า YouTube เนาะแล้วก็ ทุกช่องทางนะครับพิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยครับผมสวัสดีครับ